วางให้วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับมองกล้องนะครับผมพ่อแม่ครับ ครับ นี่มองกล้องอยู่ครับ มองกล้องเลยครับผม เรียบร้อยครับ ที่อ่านเลยความจำวันเลยบอกตามเลย ครับเสร็จแล้วจับไหนเรียกเลยนะครับ จับขา มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับแม่มองกล้องเลยครับก่อนนะมองกล้องเลย
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อีกวาระหนึ่งครับผมพันตำรวจตรีดรภาสกรจิตรัตน์ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรรมการบริหารสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ซึ่งได้รับเกียรติอย่างสูงจากทางคณะเจ้าภาพ โดยเฉพาะท่านพันตำรวจเอกวรพงษ์และคุณแม่นุชนาถ สิริกาญจนพงศ์ คุณพ่อของ น้องเน้นร้อยตำรวจเอกนาถพงศ์ สิริกาญจนพงศ์เจ้าบ่าว และ คุณแม่ปรารถนา ผ่านสถิน คุณแม่ของด็อกเตอร์ ปุยฝ้าย ด็อกเตอร์อนงนาถผ่านสถินเจ้าสาว คู่ สมรสที่คู่ควรกันที่สุดในรอบปีนี้ครับ ได้ให้เกียรติผมมาทำหน้าที่เป็น พิธีกร ในวันนี้นะครับ เป็นเจ้าพิธีพราหมณ์ครับผมขออนุญาตเข้าสู่ลำดับพิธีนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้นอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประนมกรพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปริตวานเมตังสเวตาพทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริติคาระตเตจันตลิเควิมาเม ทีเประเถจคาเมตรุวนคหะเนเคหวัตถุหิเขเต ภุม
วางข้างหลังไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับมองกล้องนะครับผมมองเลยครับ ครับ มองกล้อง มองกล้องเลยครับผม เรียบร้อยครับ ที่อ่านเลยครับ บอกตามเลย ครับเสร็จแล้วจับไหนลูกนี้นะครับ จับขาลูก ต้องนะครับหนึ่งสองสามครับแม่มองก็เลยครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อีกวาระหนึ่งครับผมพันตำรวจตรีดรภาสกรจิตรัตน์ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรรมการบริหารสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ซึ่งได้รับเกียรติอย่างสูงจากทางคณะเจ้าภาพ โดยเฉพาะท่านพันตำรวจเอกวรพงษ์และคุณแม่นุชนาถ สิริกาญจนพงศ์ คุณพ่อของ น้องเน้นร้อยตำรวจเอกนาถพงศ์ สิริกาญจนพงศ์เจ้าบ่าว และ คุณแม่ปรารถนา ผ่านสถิน คุณแม่ของด็อกเตอร์ ปุยฝ้าย ด็อกเตอร์อนงนาถผ่านสถินเจ้าสาว คู่ สมรสที่คู่ควรกันที่สุดในรอบปีนี้ครับ ได้ให้เกียรติผมมาทำหน้าที่เป็น พิธีกร ในวันนี้นะครับ เป็นเจ้าพิธีพราหมณ์ครับผมขออนุญาตเข้าสู่ลำดับพิธีนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้นอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประนมกรพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปริตวานเมตังสเวตาพทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริติคาระตเตจันตนิเควิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนะคหะเนเคหวัตถุหิเขเต ภุมทิตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโรอยังพทันตาธรรมัสสวนกาโรอยังพทันตาธรรมัสสวนกาโรอยัมพทันตา โอมสีสีสิทธิพระพรบวรวันวิเศษ อดิเลกเตโชชยตุภวังชัยมังคลังตะโตโลมังสุขังพลัง อาวาหะวิวาโหชัยมหามงคลดังนี้เป็นเขา ประกอบเขาเป็นมือสั้นวันดีวันนี้ที่อมุตโช โตกใบนี้แม่นโตกไม่จัน ขั้นใบนี้แม่นขั้นไม่แก้วเท่าแก่ปุนแม่นแล้ว จึงได้แต่งผ้าควัน มีเครื่องกันพังพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมออมอยู่ภาควันสลอนสลาย มีตั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปัดน้อยต่อยตั้งวานอาหารลายเลือหลากสภาพเพียงพอทุกสิ่งสั้น มีทั้งผู้พันและหมากจี ป่าวางหีบดาวดามาลาห้องกวนเอา เราของแก้วยกใส่ภาควันชวนกันมามวนเตา เอาตุ่มกลวยบายสีไข่หน่วยดีเกลี่ยงปอดทยอดไทยทศพลยานพันผ่านลงมาแต่เมืองฟ้า งวบนาทักคุณสีคุณพันสมสีสันงามสภา ท้าวพิลาจึงดำรัสเป็นพระคาถาวา ประสิทธิชัยพระพรบวรแว่นวิเศษอดิเลกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลังดังนี้เป็นเขา ปรากฏเขาเป็นปีสัมฤทธิชันโช ประกอบโยกเป็นมิ่งเมียควันตามสมควรโบหารแต่งไว้ ขั้นดอกไม้ยกขึ้นเพียงตา ขั้นสมมาลุงตาเจ้าโพดโพดเอาไว้เงินขาวลูกสาวกบเพิ่นมาคาลายลูกสาวปลายเพิ่นไม้คามาบ่อยากแค่ดีดี ปุ่นแปลงดีพ่อแม่ทั้งเท่าแก่และตายายคนหวบหายปีใหม่ ฟ้าห้องใส่เดือนสามฝูงสาวงามมาโฮมบ่าวมาชมสาวงามกากว้าง บ่ได้อ้างว่าว่าเป็นของขอเป็นดองหักจริงลูกแก้วกิ่งพ่อแม่ประสงค์ฟุ้งหงซาตายายเบิ่งผูเพิ่นหูแล้วตกแต่งปูนแปงเอาคำแพงมาเป็นลูกแก้วบัดนี้แล้วคอยจักเสินเอาขวัญให้เจ้ามานำกันอยู่เทียมเป็นคู่ให้ขวัญนางอยู่ถัดดอกคุ้มฟูม บ้านอูมเจือแม่นดอกขัดเขาถัดดอกเขากวนตาเกษางามตั้งไหลเทียมเท่าไม่วันดีก็ให้คนชมสีดังซ้อหมู่เจ้าที่เฝ้าแลนมาเต่าในเหนือในคิง เอามาอยู่ให้มันแน่นจริงติงมือนี้วันนี้ มาเยอะ ว่านา เอ้ยพนักงานครับ ยามเมื่อตะเวนคำลับป่าแสงยามเมื่อตะเวนแดงลับป่าไม้ควันเจ้าไปอยู่ บนเนื้อหรือไตก็ให้หีบมาเทียมคิงยาซา ควันเจ้าไปอยู่ฟากฟ้าแดนไกลก็ให้มาซามือนี้วันนี้ ควันเจ้า ยังอะไรนามสู่เก่าก็ให้มาซามือนี้วันนี้ ให้มาซาเอ็ดข้าวทัดดอกบัวละพัน ให้มาทาน้ำมันแม่เจ้าแต่งไว้มาทัดดอกไม้ ของเกศสวยๆมวยพุ่งงาผสมใส่ซองฟูงพี่น้องบ้านไกลเพิ่นคอยหา เพิ่นทาเจ้าบุญกวงสู่พาย ให้เจ้ามากินง่ายพาควันแต่งใหม่ให้ได้ปอนไข่ไก่ ชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปริโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอัคคัปปโตปโมทิสุนักกตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุโตจัสุยถังพระมจายิสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทักขินกัตตวาระพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต นะโมพุทธายะ อิติโมระเตโสเปติอิหังสารปโตสรณังภควาพุทธิอิติมนุปโตสัพพนิมากตะวมิตาติงสาอิทธาพรหมาเทวตาโหตุปัสโสทยอิจวติสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิ นะโมพุทธายะ อิทังอุทกังวลังยสังสัทธา อุทกังวลังนะโมพุทธายะขอสองเธอจงครองเรือนเป็นเพื่อนชิดอยู่ร่วมมิตรอย่าคู่แยกรู้แยกแตกเป็นสองกลมเกลียวกันดั่งน้ำหลั่งจากสังทองสิ่งใดปองขอให้สมอารมณ์เธอ นะโมพุทธายะมะอุอุอะมะ เป็นพิธีครับ